และเจ้าไก่เออได้เยืองยาง นั่งเคียงข้างผู้เป็นใหญ่เออในภารา
น้อมคำนับกับวีรเสนเออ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 
ดาวตลกน้องเต๋าน้องเบลด้วยครับ
อะไร
ง่วงนอนนะ
มึงไม่มาทีเดียวเลยอ่ะ
นะก็
ถวายบังคมพระเจ้าข้าฝ่าบาท
เจริญสุขเถิด
พูดพร้อมกันน้องหญิง
เจ้ากบและเจ้าไก่
พุทธเจ้าข้า
เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องที่เราวีรเสนใช้ให้เจ้าทั้งสองคนไปจัดการ เรียบร้อยหรือเปล่าวะ
ฝ่าบาท มีเรื่องไหนบ้างที่ฝ่าบาทสัตว์ใช้มา และกระหม่อมฉันจะทำให้ไม่ได้ นี่ไปมากันสองคน ไปหานางต่างแคว้นเพื่อจะมาเป็นพระมเหสี
ใช่
เทียบพระที่กับฝ่าบาท นู่นข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย ไปไปไปเขาเรียกแดนเลยนะ
แดนเดลมิด
ปิดไปแล้ว
แดน
ไม่ใช่
ไปแดนเนรมิตเนี่ยต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเลยเหรอวะ
มันไม่ใช่แดนเนรมิตเขาเรียกไอ้ไอ้แดนไอ้แดนกินจิ๋มมาก
เฮ้ยกิมจิ
เออกิมจิ
อ่าเต๋าเบลรางวัลด้านโน้นของศรรามมั้งใช่ไหม
ก็คงใช่อ่ะ
อ่าแถบนี้ด้วยของใครนะครับแถบนี้ด้วยครับเนี่ย
ใครฮะอ่านปากไม่ออกหรอก
เขาก็ชี้มึง
อ๋ออ๋อครับขอบคุณนะครับ
ป้าจำเรียงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมพรุ่งนี้วัดกุฎีทองครับ คนดูลิเกโปรดทราบ ลิเกแสดงทุ่มหนึ่งครับ ศิลปินได้ยินและจำไว้ด้วยครับ เดี๋ยวจะไปถึงสองทุ่ม
คนภาคก็มาให้ทันภาคแล้วกันนะอย่าเอาจะพูดว่าคนอื่นเขา
ไม่ว่าลุงพูดให้ได้ยินให้เข้าใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงกว่าๆลุงก็ไปแล้ว
อะไรนะ จะไปจากโลกนี้เลยเหรอ
เฮ้ย จะไป
ไปที่งาน
ไปที่งาน
ลูกลางหน้ามัตตสังจังแก
ปากดียังนะไอเด็กเหี้ย
เอ้ย
ขอบคุณป้านุชนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปถึงไหนกันวะ
นู่นเลย
เกาหลี
เกาหลีใต้
ไปถึงประเทศเกาหลีใต้เชียวเหรอวะ
เอ้าเดี๋ยวนี้เขามีแฟนต่างประเทศ
แล้วเป็นยังไงบ้างเจอสาวงาม
เจอผู้เจ้าค่ะ
ประเทศ เกาหลีบ้างหรือเปล่า
เจอสวยมากขาวจั๊วะเลย
จริงเหรอไอ้กบ
มีเชื้อเจ้าด้วย
สวยหรือเปล่า
สวยงามมาก
เธอมีชื่อว่าอะไรวะ
มีชื่อว่าพระนางฮีเมนฮืน สาวเกาหลีชื่อฮีเมนฮืน
และได้พาเขามาเข้าเฝ้าเราหรือเปล่า
พามาไม่ได้
อ้าวทำไมไม่พามา
ก็เขามีพระคู่มั่นแล้วอะ
พอมีพระคู่มั่นแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เขาเป็นพระคู่มั่นของใครวะ
พระคู่มั่นของฮีเมนฮืนชื่อว่าจงเยฮีพุทธเจ้าค่ะ
เขาเกิดมาคู่กันประบาท
เขาคู่กัน
ไปพี่จองไปรับรางวัลกัน
พระนางฮีเมนฮืน
เฮ้ย ไม่ใช่ยีมันคืออยู่นู่น
อันนี้ป้าป้าป้าขอบคุณครับ
ตอนแรกไปเหนือก่อน
ไปเหนือมาด้วย
ไปไปเกาหลีเหนือก่อน แต่ว่าเข้าประเทศเขาไม่ได้
อ๋อ
คิมจองอึนไล่
ก็ดีแล้วเอาชีวิตรอดกลับมาได้
ก็เลยมาหาที่เป็นดินเกาหลีใต้แทน
และแบบนี้ไม่ได้สาวงามจากเกาหลีใต้
อ่า
แต่ว่าไปประเทศอื่นมาอีกไง
ย้ายเมืองสิ
ไปที่ไหนต่อ
มาเลเซีย
ข้ามมาที่
มาเลเซีย
มาเลเซีย
อ่า
กลับมา
เจอหรือเปล่าสาวงามมาเลเซีย
โอ้โหสาวแขกนี่สวยตาคม
ตาคมใช่ไหม
อืม
ตาคม
ผิวอาจจะค้ำหน่อยแต่คม
อยากรู้จักว่าชื่อว่าอะไร
ชื่อพระนางรูฟิต
มีนามสกุลไหม
มีสิ
นามสกุลอะไรวะ
รอดองแงะ รูฟิตรอดองแงะ อันนี้สาวมาเลเซีย
แต่เขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดเขามีผัวแล้วเขาจะเปลี่ยนชื่อ
เขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรวะ
เปลี่ยนชื่อ
เป็นรูไม่ฟิต
จริงปะเนี่ย
เขาว่างั้น
โหนี่ตัดนามสกุลไปทั้งท่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ ตัดไปหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรให้เขารอไปก่อน
ให้เขารอไป เราย้ายเมืองเลย
รอไปก่อน ใช่
ทีนี้ลงเขมรเลย
หืม
ไปเขมร
ไปมานู่นเขมรนู่น
สาวเขมร มีแต่ว่าสวยๆอะ
โอ้โห
มีเยอะแยะ
ฟาบาท สวยไม่แพ้สองเมืองแรกเลย
จริงเหรือว่าไอ้กบ
จริง ๆ ฟาบาท
และเจอไหม
เจอผู้เจ้าค่ะ
ชื่ออะไรวะ
ชื่อพระนางแมงคงเงียน เงี้ยงปะ
เงี้ยง
ถ้าเกิดว่าแต่งงานกับแม่นาง
แมงคงเงียน เงี้ยงปะ
เราวีรเสนจะต้อง
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเหรอ
ชื่ออะไว้อย่างเดิมแต่นามสกุลต้องเปลี่ยนตามประเพณีเขา
จะเป็นยังไงวะไอ้กบ
ก็เป็นวีรเสนเงี้ยงเงี้ยงปะเนี่ยเนี่ย
เอ้ย เอาไปสองเงี้ยงเลย
สองเงี้ยงเลยเจ้าใหญ่ เสด็จแม่ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ
ไม่
แม่ไม่เกี่ยว
แม่เกี่ยวเพราะเสด็จแม่เป็นแม่ของเจ้าบ่าว ต้องเปลี่ยนเป็นพระนางสร้อยฟ้า เงี้ยงเงี้ยงปุด
อ้าว
ทำไมออกปุ๊ดอะ
ป้าไม่ไหวแล้วเหงื่อออกขนาดนี้บอกแม่
นี่ไอ้กบ
ต้องฮะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเสด็จแม่ของเรา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
และผู้หญิงคนนั้นล่ะ ที่เราบอกไปให้ไปตามหา
พระเจ้าค่ะ
เจอหรือเปล่าวะ
อันนี้เมืองสุดท้ายแล้ว
ไหนอะ
มีพระฉายาลักษณ์มาด้วย
มีรูปภาพมา
มีรูปมาด้วย มีรูปมาด้วย เอาเอาไปดู นี่พุทธเจ้าค่ะ
อืม ฮะเจ้ากบ
ผู้เจ้าค่ะ
เราชอบ
ยกให้
ไปมึงไปเป็นพ่อเป็นแม่เขาหรือไง
เขาชอบอะไรอะ
เขาชอบคนที่อยู่ในรูปเนี่ย
ผมนึกว่าชอบรูปอะดิ
คนนี้เลยเจ้ากบ
สวยงามอะ
ที่เราวีรเสนตามหา นี่พะยะค่ะเสด็จแม่ ว่าที่พระมเหสีของกระหม่อมชั้นวีรเสนเป็นยังไงบ้างพะยะค่ะ เธอมีชื่อว่าอะไรกันว่าไอ้กบ
มีพระนามว่าเรวดีเป็นหลานสาวของคำมาทิตย์ผู้เจ้าข้าฟาบาท
ใช่แล้วเรวดี
เรวดี
นามมีชื่อว่าเรวดี
น่ารักว่ะ
สวยหรือเปล่าพะยะค่ะเสด็จแม่
ลูกว่าสวย แม่ก็ว่าตามนั้นนั่นแหละ สวยลูก
สร้อยม่าน
เพคะ
พี่จะให้เจ้า ได้ดูใบหน้าว่าที่พระมเหสีของพี่วีรเสน และก็ทหารทุกคน นางสนมทุกคน ดูและก็จำเอาไว้ ว่าต่อไป แม่นางคนนี้คือพระมเหสีของเรา วีรเสน
นี่
แห่งศักดิ์เชียงแสน
มึงจะได้ดูเป็นขวัญตากันแล้ว พระนางเรวดี นี่สเก็ตมากับมือแล้วเนี่ย
ตัดผมสั้นแสดงว่าตอนถ่ายรูปนี้เนี่ยเพิ่งทานอิ่ม
เฮ้ย ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ มึงไปถ่ายมานี่
หืม
ไปถ่ายมา
ใช่ไหม
เพิ่งตื่น เห็นไหมบิดตูดใหญ่เลย
เขามีแต่บิดขี้เกียจ
ตูดขี้เกียจมันไม่ชอบยืน
มีกี่รูปแล้วเนี่ย
มีมีรูปเดียวรูปนี้
อ๋อรูปเดียว เออ ไอ้กบ
พุทธเจ้าค่ะ
และถ้าหากว่าเราวีรเสนอยากจะไปรับเรวดีมาอยู่ที่ศักดิ์เชียงแสนด้วยกันเนี่ย จะเดินทางยังไงวะ
ตั้งรูปเลย
หึ
มันมีแผนที่อยู่ในตัว
โอ้โห มันจะทันสมัยเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
อ่า อันนี้คือแบบว่ากันหลงด้วยไง
อยู่ตรงไหนละแผนที่
อยู่ตรงนี้เนี่ยฝ่าบาทตั้งรูปไว้ขออภัยพระเจ้าค่ะ อันนี้เมืองเราสักเชียงแสนใช่ไหม
ใช่
เราวิ่งลงมาเรื่อยๆ
อยู่เหนือสุดเลย
อะเหนือสุดเราวิ่งลงมาเรื่อยๆเลย วิ่งลงมาเรื่อยๆ ทีนี้จะถึงช่องเขาขาดแล้ว ช่องเขาขาด วิ่งวนเขาสักสองสามรอบวิ่งลงมาเรื่อยๆ ทีนี้จะถึงวังสะพุงแล้ว
อืม
วังสะพุงเนี่ยหลุมมันเยอะฟาบาทวิ่งลงต่ำมาอีก
นี่
ต่ำมาเรื่อยๆ ทีนี้
ยังไม่ถึงอีกเหรอวะ
ยัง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 นี่นี่ไกลแล้วล่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดสำคัญเลย
ตรงนี้เหรอ
มันจะเป็นลานกว้าง
ลานอะไรอะ
เขาเรียกลานเห็ดมอยตะเกะ
มีแต่เห็ดไมตาเกะ
มอยตะเกะ
ไมตาเกะ
มอยตะเกะเอา
รู้ดีว่ะ
เอาไม่รู้ได้ไงกูไปนอนกิ้งที่ลานมอยมาแล้ว
อ่า
ร้านนี้เลยเหรอ
ลานนี้แหละเนี่ย และทีนี้เขาจะมีอนุสาวรีย์อยู่
อืม
เขาจะทำเป็นทรงกระบอกสูงๆ
อ๋อ ตรงลานเนี่ยนะ
ไอ้ตรงลานนี่แหละ
โอ้ยตรงนั้นเขาตั้งด่าน
ตักมึงรู้ได้ไง
ก็มันเป็นกลวยตำรวจ
อ๋อตรงนี้เหรอน่ะกูก็นึกว่าอนุสาวรีย์
ใช่ ไม่ใช่กลวยตำรวจ
อ๋อตรงนี้เขาตั้งด่าน
สรุปมันคืออะไร
เห็ดมอยตะเกะ
อืม
เราวิ่งผ่านเห็ดมอยตะเกะแล้ววิ่งผ่านกลวยลงไป นี่วิ่งลงอุโมงค์ผาเมืองไปเลยนี่
อือหือ
นี่นี่อุโมงค์นี้เนี่ยและจะเจอเมืองธรรมาทิตย์
โอ้โห
เอ้ยตรงนั้นเป็นทะเลเหรอวะ
มึงรู้ได้ไงเป็นทะเล
มันมีลายลายเหมือนทะเล
อันนี้ตูดเขาแตก
น่าจะทะเลทางใต้อะ
ได้
เราดูท่าทางแล้วเนี่ย ถ้าไปเองต้องเมารถแน่ ๆ เลยวะ
ทำไมแล้ว
ถ้าอย่างนั้นไปเลย
เดี๋ยวไปรับเอง
เจ้ากบเจ้าไก่
ได้พระเจ้าค่ะ
จะไม่ไป
เขียนสารตรา
เอามึงเขียนสารนี่
ส่งถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์เดี๋ยวนี้
มีสารอยู่เปล่า
อยู่ในนี้ เดี๋ยวก็หม่อมฉันไปรับเอง ชินทางอยู่
อันนี้สาร
นี่มึงมั่นใจนะว่าเรวดีนะ
ไหนอ่ะ
รูปร่างเหมือนธรรมาทิตย์ว่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ย ทำมาแล้วพักอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เจ็บ
พร้อมหรือยังว่าไอ้ไก่
แล้วพร้อมแล้วอันนี้สาร
เขียนอะไร
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
เน้นจัง
เราวีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน
แสน
เฮ้ย มึงเขียนผิดแล้ว
ทำไม
มึงอยู่กับเจ้ามากี่ปีเนี่ย
ก็หลายปี
ก็หลายปีกูรู้แล้ว มึงยังเขียนชื่อเจ้าไม่ถูกเลย
ถูก
อะไร
วีเนี่ยเขาใช้วอแหวนมึงฟังกูนะ
ก็วอวอแหวนเนี่ย
มันไม่ใช่วีเขาใช้วอแหวน
เนี่ย
มึงไปเขียนหอหีบมันเป็นวีไหม
ก็หอ
ไอ้ไก่ มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
คิดถึงเห็ดมอยิตะเกะนี่แหละ
ให้ลบ
เปลี่ยนใหม่เลยเขียนให้ดีๆสิวะ
เดี๋ยวเขาอ่านชื่อเจ้าออกมาอย่างนั้น มึงจะคิดเป็นไง
หออีวี
อืม
วออีวี
ก็ลบออกไปสิวะ
วอ อีวีละเจนละแจน
เออ
ปรารถนาอยากจะได้เรวดี
ดี
เป็นคู่แต่งงาน
งาน
ถ้าให้ก็ดี
ดี
ถ้าไม่ให้
ไอ
สงครามเกิด
เติร์
จากเราวีรเสนศักดิ์เชียงแสน รีบไปแล้วรีบกลับมา
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ
ประทับตา
ไปถู
ไปเถอะพะยะค่ะ
ไป
เสด็จแม่สร้อยม่าน รอฟังข่าวดีได้เลยพะยะค่ะ ทุกคนแยกย้ายไปพักได้